สวัสดีนะครับผม คิดถึงการทำคอนเทนต์หน้าจออย่างนี้นานมากๆเลย ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคมครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโรงหนังก็กำลังจะได้เปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปรับชมหนังดีๆสนุกๆกันและ และนี่ก็เป็นการกลับมาทำคอนเทนต์รีแอคชั่นหน้าจอของผมครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก นานแบบโอ้ยขาดใจตายอยู่แล้ว มาขอต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่อย่างเป็นทางการครับ กับช่วงรีแอคชั่นหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมารีแอคชั่น Disney Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ตัวอย่างที่2นะครับผมตัวอย่างที่2 ผมได้ทำรีแอคชั่นตัวอย่างแรกหรือ teaser ไปแล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่2แล้วผมว่าไปดูกันดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปชมกันเลยครับ เพลง
Many years ago, this candle blessed our family with a miracle. Our house,
โห
our casita,
ยังสวยเหมือนเดิม
came to life with magic.
หมายถึง Special Effect นะครับ
Hola, casita.
Four! Four! Let's go! In time, every member of our family
Cecilia, up top!
was given their own magical gift.
Uh-huh. I understand you.
I'm not super strong like Luisa.
The donkeys got out again.
On it!
โห
Or effortlessly perfect like Señorita Perfecta Isabella. But Mama, why am I the only one that didn't get a gift? You're just as special as anyone else in this family. You just healed my hand with an arepa con queso. Casita? What's going on?
The magic is in danger. We gotta get out of here!
We must protect our home. We must protect our family.
คอนฟ lict เริ่มมาแล้ว
This is my chance. I will save the magic. Wait, how do I save the magic?
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้
Mirabel, the fate of the family is gonna come down to you.
I can't do this.
Let me help you. The rats told me everything. Don't eat those.
<laughs>
Even in our darkest moments,
โห มีสัตว์มหัศจรรย์ด้วย
there's light where you least expect it.
โห
A lot of stairs. But at least I'll have a friend. Nope, you flew away immediately. Quitter!
<laughs> โอ้ ตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมจบไปแล้วสำหรับ Disney Encanto ตัวอย่างที่2นะครับซึ่งผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าก็ยังน่าดูเหมือนเดิมนะครับผมถือว่าน่าดูเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแล้วมีการเผยเส้นเรื่องมาแล้วว่ามันมีอันตรายบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับครอบครัวของมิราเบลนี่แหละและพอมันมีอันตรายบางอย่างคืบคลานเข้ามาแล้วเนี่ยจนทำให้ตัวเอกของเรื่องอย่างมิราเบลซึ่งเป็นคนธรรมดาเพียงคนเดียวในครอบครัวจะต้องพิสูจน์ให้กับทุกคนและครอบครัวได้เห็นว่าเธอเนี่ยสามารถทำได้เธอคือความหวังเดียวของครอบครัวที่จะต้องปกป้องทุกคนและปกป้องโลกจากอันตรายที่กำลังจะคืบคลานเข้ามานะครับผมจากในตัวอย่างเนี่ยก็เหมือนว่ามันยังไม่ได้ปูอะไรมากมายนะครับผมแต่สำหรับผมถือว่าดีแล้วมันไม่ต้องปูแล้วมาเพราะเดี๋ยวมันจะสปอยมากจนเกินไปเหมือนกับว่าเขาให้เราไปลุ้นกันเอาเองในหนังเต็มแล้วกันแต่สำหรับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าอย่างน่าดูเหมือนเดิมครับผมโหขนาดได้ผู้สร้าง Frozen กับโมอาน่ามาแล้วอ่ะมันจะไม่ดูไม่ได้ครับมันต้องดูในโรงต้องดูในโรงเท่านั้นอย่าไปดูเถื่อนนะครับใครที่ดูเถื่อนเปลี่ยนความคิดซะเปลี่ยนความคิดเลยต้องดูในโรงเท่านั้นครับสำหรับผมยืนยันเหมือนเดิมอย่างน่าดูเหมือนเดิมและผมรอดูที่โรงภาพยนตร์เลยครับกับ Disney Encanto เมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ ขยับวันฉายมาเร็วขึ้นนะครับเป็น 25 พฤศจิกายนนี้โอ้รอติดตามเลยนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร รอติดตามกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรมากมายนะครับก็มาเพียงแค่ reaction แล้วก็มาคาดเดาเล็กๆน้อยๆนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรหรือจะเป็น reaction หนังเรื่องอะไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผมเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าไม่อยากพลาดแม้แต่วินาทีเดียวกับคลิปใหม่ล่าสุดของช่องเราก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
A lot of stairs. But at least I'll have a friend. Nope, you flew away immediately. Quitter!